สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการทำโอโคโนมิยากิค่ะ
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าพิซซ่าญี่ปุ่นค่ะ
ดีกว่าตอนซ้อมนะคะ ก็คือเราก็ต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ แป้งก่อนอันดับแรกนะคะ คือโอโคโนมิยากิตัวนี้นะคะ อันนี้คือหาซื้อได้ที่ญี่ปุ่น
หาซื้อ
แต่อาจจะมี
หรือล่า
ก็อาจจะมีนะ แต่ว่าไม่รู้อันนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือต้องมีแป้งตัวนี้นะคะสองร้อยกรัม ก็คือพอดีเลย ก็คือใช้หมดถุงเลยนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ที่ต้องโชว์
อันนี้ไข่ไก
สอง่ฟอง
สองฟอง
น้ำ
น้ำ
เป็ดใหญ่หนึ่งตัว เป็ดใหญ่มันหนึ่ง
หนึ่งถ้วยตวง
เดี๋ยวขอเปิดดูดิข้างข้างใต้มันอะ
หนึ่งถ้วยตวงหนึ่งครับ
หนึ่งครับ โอเค น้ำหนึ่งครับนะ แล้วก็เอ่ออันนี้เขาเรียกอะไรนะ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีหั่นเป็นฝอยๆอย่างนี้นะคะ
ก็ไม่ฝอยมากนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ วันนี้เรามีอะไรบ้าง
เนื้อสัตว์ก็จะมีเบคอน เนื้ออก เนื้อไก่ กุ้ง ปลาหมึก
โอเค แล้วก็เอามาผสมผสมกันนะคะ แล้วก็จะมาทอด แต่ก่อนอื่นเนี่ย แนะนำว่าเราควรทำนี้ให้สุกก่อนค่ะพี่ต้อง
อ่าในการ
เราควรจะใช้ Happy Call ตัวใหญ่ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทอดคุณมิกิเนี่ย เราใช้ตัวเล็ก
แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยนะคะ
ไม่ก็ดับคาวนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยนะคะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เก็บไว้ได้ไหมคะ ถ้าไม่หมดอ่ะ
ก็คือปกติเวลาทำเนี่ยทำเยอะเลยไง เราก็ทอดไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็จัดเข้าตู้เย็นเรียบร้อย พอจะกินเข้าไปเวฟ แล้วค่อยมาแต่งหน้ากันอีกที
เฮ้ย
เฮ้ยกินอย่างนี้เป็นเดือน อยู่กันเป็นเดือน
มันก็ไม่อร่อยดิเอาเก็บเก็บไว้แล้วก็ให้มาทอดดีกว่าไหม
อร่อย เดี๋ยวขอพี่ตาดู ใส่น้ำเป็ดใหญ่หนึ่งตัว
น้ำเป็ดใหญ่หนึ่งตัว ท่านผู้ชมจะสงสัยนะคะ ก็คือหนึ่งถ้วยตวงอะค่ะ เออซื้อถ้วยตวงมาเป็นรูปเป็ด ก็เลยบอกว่าน้ำหนึ่งเป็ดใหญ่
น้ำหนึ่งเป็ดใหญ่นะคะ ใส่สองฟอง โอเค
ใส่ไข่
เฮ้ยมือสั่นจับโอเค ไม่ต้องตีขนาดแบบว่าเละมาก ตีพอ
เอาแค่พอเข้ากันค่ะ
ค่ะเป็ดหมดหมดหน้าที่เป็ดแล้วนะคะ ตีแบบถืออย่างนี้ไหมถืออย่างนี้ไหมไม่ โอเคคุยเองค่ะแล้วก็
พูดไม่พอค่ะ ออกทีวีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์ต่อไปนะคะ
ได้ยังคะ
เดี๋ยวนะขอ
เหมือนแพนเค้กแล้วยังไม่มี
โอเคโอเค ก็ใส่ผักแล้วก็ใส่
เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์ไปไหนอ่ะ
อยู่
นี่
อ๋อ
นู่นค่ะ ใส่
ใส่
มันมีน้ำผัดอ่ะ
ใส่ผักก่อนมั้งคะ
ใส่ไปเลย
อ๋อใส่เลยเหรอคะ
เออ
อ่า
ได้ค่ะ
อร่อย ใส่ผัก ใส่เลยค่ะ
อะไรก็ยังเรา โทษนะคะ นี่เราต้องไปอยู่ที่นี่แล้ว
ใส่ใส่
สองแหละสองให้งั้นสอง
ใส่
สอง
สอง ต้องมันหยดเห็นไหมเนี่ย
ก้อนเล็กไปป่ะ
ใส่ลงไปให้มันเต็มเกลี่ยเต็ม
เอ้ยอีกก้อนนึงอีกก้อนนึง
ต้องอ่ะมันหยดตรงนี้แล้วอ่ะ
เอาละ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 
อ่ะ พอพออ่ะ
พอพอ
มันไม่ต้องเกลี่ยให้มันเท่ากันเนาะ
เอาไว้งี้ก่อน
มันหนา
เอาเดี๋ยว
โอ้อันนี้ร้อนจริงๆโอ้โหเปิดแล้ว
เปิดเลย
แกเอาไม่ก่อน
ร้อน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 
ถ่ายทำวิดีโอค่ะ
โอ้ยเหม็น หอมค่ะหอม
<laughs>
นี่นะคะเราจะกลับด้านนะคะหนึ่งสองโอ้ย
เฮ้ยเราดูก่อนว่าสีมันเปลี่ยนกัน
มาดูค่ะหอมมากเลยค่ะ
แล้วทำไมคิดว่ากูได้ยินเหม็นเดี๋ยวดูดิ
พูดจาไม่พออีกแล้วนะคะ
นี่ค่ะหอมค่ะหอม
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
มาถอดแว่นค่ะอุ๊ย สวยค่ะกำลังสวย
มันอีกแป๊บนึงต้องมันยังไอ้นี่อยู่เลย
เอาอีกแป๊บหนึ่ง ปิดฝาไหมปิดฝานะคะ
แว่นกูอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไง โอ้ยน่าจะเริ่มสุกขึ้นมาถึงข้างบนละ
เนี่ยข้างในแป้งข้างในแป้งฝั่งแป้งฝั่งนู้นมันเริ่มแห้งเป็นแบบแพนเค้กแล้วอะ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอก็เจ้าดู
แป้งมันเริ่มเหมือนแพนเค้กแล้วพี่จะเริ่มเป็นก้อนรูๆแล้วก็เป็นก้อนๆแห้งๆข้างล่าง
ต้องกลับแล้วต้องกลับแล้ว
เอากลับเลย กลับเลย
กลับแบบนี้นะคะหรือว่ากลับแบบ
ได้ยังไงก็ได้หนึ่งสองเร็วๆเลยอ่ะ
น่
นั่น
โอ้โห
า
สีนะคะดูสีค่ะ
สี
ใช่เลยค่ะ
แต่มันต้องเข้มอีกนิดนึงนะ
สวย
เออ
เดี๋ยวโยนค่ะเดี๋ยวโยน
เดี๋ยวโยนเลยนะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดลงนี่เลย ไม่ต้องไม่ใส่แว่นนะ ต้องให้ปึ๊ดดิ เยอะเฉียวอ่ะหวาน <laughs> อะไรเตรียมตบเตรียมตบ
กลัวไงคะ
โถ่เอ้ย ให้มันแบบกะว่าข้างในสุกแล้วเราเอาละ
อ๋อสวัสดีค่ะภาคต่อนะคะนี่เราเสร็จแล้ว
ค่ะอุ้ยจัดจัดการนิดนึง
อ่าแล้วก็
โอเคอุ้ยมันดูกรอบๆมากเลยอะ
ดูกรุบกรุบนะคะ
ดูแบบ
อ่า
ค่ะต่อไปเราก็จะแต่งหน้านะคะ
ค่ะ
พี่ต้องมาเร็ว ตกลงพี่ถ่ายเอานี้ไหมตอนไหนข้างบน
ไปข้างบนใส่ซอสก่อน
ขัดใจ ต้องเร็วใส่แว่นมายังใส่แว่น
อ่ะทำสิคะ
เอาก็รอน้อง
อ่ะ
อ่ะ โอเค ทำงี้นะ งี้นะ
อ่ะอะไรค่ะ
ให้โดนโดนจานไหมไม่โดน
อันนี้คืออะไรคะ
โอ้โห เอาแบบเชฟอะเชฟ
อันนี้คืออะไรคะ
okonomiyaki
ไม่ใช่สิคะซอส
ซอส
ซอสอะไร
ก็คือซอสเมื่อกี้
อ๋อ เป็นซอสโอโคโนมิยากิ
เออเอาเอาเอา
แป้งหกไงคะ
เชฟอะเชฟ โอ้ย ตกใจ
อ่ะ
โอเค สกี้
อันนี้คือ
อย่าเอาเอาแบบเฉียงอีกแบบอะเฉียงอีกแนว
อันนี้คือมายองเนสนะคะ
กินอ่ะ โอ้
แต่ไม่พอหรอกขนาดเนี้ย มันต้องตุ้มตุ้ม
เอารูปหัวใจดิรูปหัวใจดิ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขวางด้วยค่ะ
โอ้เฮ้ยจานใหญ่ไป
หอมมาก
โอเค
เออ
ค่ะแล้วก็ใส่คาซึโอบุชินะคะ
โรยค่ะ
คืออะไรปลาแห้งเหรอ
ปลาแห้งค่ะ
โรยโรยหมดซองเลยพี่
มันต้องมีด้วยเพราะอะไรอ่ะ โห
เออ
มันต้องไม่ต้องมีด้วยอ่ะ
หนักๆค่ะ
ตุ้ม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 
อ้าวก็เวลาไปกินก็อย่างนี้ไงคะ
พอวะเอาอีกซองวะ
พอแล้วค่ะ
โอเค
แล้วก็อันนี้คือสาหร่ายนะคะ
อันนี้โรยข้างบน
ท็อปไว้นะคะ
มันใหญ่มากเลยนะเว้ยรูอะ
ก๊อกก๊อกหน่อยค่ะ ค่ะ ก๊อกก๊อกทั่วๆค่ะ
ให้มันแบบออกมาฟิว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 หน่อยดิ
นั่นแหละค่ะ พอพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
นี่ใช้พี่
โอเค
โอ้ยหกหมดแล้วค่ะ
ใช้ให้พี่คอเหรอ
แฮปปี้คอค่ะโอ้โหน่าทานมากเลยนะคะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอ้ยเมื่อกี้โทรศัพท์พี่แต่มา
อันนี้เรียกว่า okonomiyaki นะคะ
โทรศัพท์อยู่ไหนวะอยู่นู่น